สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับในช่อง YouTube Ray Hair Studio นะครับกลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าเพื่อนในอาชีพเดียวกันนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้นะครับในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับจะมาบอกทริควิธีการใช้แชมพูตัวหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ทำสีเทาไปสีบลอนด์สว่างนะครับ ทำไปแล้วเนี่ยผมก็ได้แนะนำให้ทุกคนนะครับได้ใช้แชมพูม่วงนะครับแชมพูม่วงคืออะไรแชมพูม่วงคือแชมพูที่จะรักษาเม็ดสีผม ให้มันอยู่ในส่วนของประกายเทาสีมนสีเทานะครับแล้วสมมติว่าเวลาเราทำสีเทาออกไปแล้วนะครับแล้วสีมันหลุดนะครับประมาณสักสิบแชมพูสีหลุดไปแล้วจะเหลือสีพื้นฐานนะครับที่เรากัดไว้นะครับทีนี้ถ้าเกิดใครอยากให้สีมัน เป็นสีเทาหรือว่าสีสว่างกว่าเดิมเนี่ยผมก็เลยแนะนำให้ใช้แชมพูม่วงนะครับแชมพูม่วงหรือที่หลายๆคนหรือบางแบรนด์เขาเรียกว่า Platinum Silver Shampoo นะครับเพราะว่าเนี่ยก็คืออย่างอย่างตัวนี้นะครับเห็นไหมครับแล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Keratin Shampoo นะครับจะเป็นแชมพูที่เป็นสีม่วงนะครับนี่คือยี่ห้อนี้นะครับที่ผมใช้อยู่ซึ่งแชมพูแต่ละตัวเนี่ยในเนื้อแชมพูหรือว่าคุณสมบัติของเขาคุณสมบัติเดียวกันนะครับคือคุณสมบัติอันเดียวกันวัตถุประสงค์เดียวกันแต่อย่างในเนื้อแชมพูของยี่ห้อนี้นะครับ จะมีความเหลวเยอะกว่ายี่ห้อนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาแนะนำนะครับว่าสมมติว่าเราได้แชมพูสองตัวนี้มานะครับตัวนี้อาจจะไม่ต้องเจือจางหรือว่าจะต้องผสมกับแชมพูที่เราใช้นะครับเพราะว่าเวลาเราใช้ตัวนี้เดี่ยวๆอ่ะเวลาชโลมลงไปอ่ะมันจะเกาะเป็นก้อนๆนะครับมันจะเกาะกันเป็นก้อนหรือว่ามันจะไม่ทั่วคือสมมติว่าเราเทใส่ปุ๊บแล้วก็เราถูๆๆแล้วเราก็ลูบอย่างเงี้ยมันก็จะติดช่วงนี้ใช่ไหมครับ คำแนะนำก็คือว่าให้เราอ่ะให้ทุกคนนะครับผสมกับแชมพูที่เราใช้อยู่ประจำอย่างเช่นแพนทีนซันซิล โดฟหรือว่าอะไรก็ตามนะครับใส่ลงไปผสมแล้วก็นวดนวดให้เข้ากันผสมให้เข้ากันผสมให้เข้ากันแล้วถึงจะนำมาชโลมบนศีรษะได้ อย่างส่วนยี่ห้อนี้นะครับสำหรับตัวนี้ผมแนะนำว่า ถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปก็อาจจะไม่ได้ใช้ตัวนี้อาจจะใช้ตัวนี้แทนนะครับเพราะว่าปริมาณตัวนี้คือเยอะ ห้าร้อยมิลลิลิตร ได้นะครับห้าร้อยมิลลิลิตร ก็คือประมาณครึ่งลิตรก็คือเนี่ยเหมาะกับร้านซาลอนทีเนี้ยในตัวนี้จะมีความเข้มข้นสูงนะครับ ผมลองใช้แล้วเมื่อเช้านี้มีความเข้มข้นสูงก็คือเราบีบมาประมาณ สองสาม ปั๊มนะครับขึ้นอยู่กับปริมาณผมหรือว่าขึ้นอยู่กับศีรษะใครนะครับก็มาผสมกับแชมพูแล้วก็คนคนคนให้มันเข้ากันนั่นนะคือเป็นการ safe ที่สุดเพราะว่าอะไรนะครับบางคนบ่นมาว่านะครับ พอใช้แชมพูนี้แล้วเหมือนกับทำไฮไลท์สีม่วงเลย เออผมก็อ๋อโอเคผมก็ get แล้วผมก็เข้าใจแล้วว่าเขาใช้แบบไหนนะครับก็เลยจะต้องทำคลิปนี้ออกมาอธิบายนะครับ มาแนะนำว่าควรจะต้องทำแบบนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่ง ใครที่กัดสีผมไปนะครับ ล้างสีผมฟอกสีผมกัดสีผมไปนี่นะครับประมาณสักสามครั้งนะครับสามครั้งหรือสี่ครั้ง ถ้าเกิดสภาพผมไม่ค่อยแห้งนะครับ ก็คือเราสามารถใช้ได้บ่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดสภาพผมของใครแห้งนะครับ แนะนำให้ใช้อาทิตย์ละสองครั้งอ่าหนึ่งวันเว้นสองวันหนึ่งวันเว้นสองวันนะครับ หรือถ้าเกิดสภาพผมใครที่แบบอืม คือจริงๆอ่ะตัวนี้เวลาใช้แล้วเนี่ยมันจะทำให้ผมแห้งผมแห้งเพราะว่าอะไรอ่ามันจะทำการลิฟต์สีผมเบสพื้นฐานขึ้นมาอีกนะครับมันก็เลยจะทำให้ดูเป็นสีเทาสีออกขาวๆนิดนึงนะครับเพราะว่าบางคนใช้แล้วแบบสีผมได้ตามต้องการนะแต่ว่าผมแห้งหลังจากที่ใช้แชมพูสองตัวนี้แล้วแชมพูม่วงแล้วนะครับหรือแพลทินัมแชมพูเนี่ยผมแนะนำให้นะครับ บำรุงด้วย conditioner นะครับหรือแชมพูที่มีเคราตินอะไรต่างๆนานานะฮะทุกครั้งที่สระผมนะครับทุกครั้งที่สระผมเนี่ยขอให้ทุกคนบำรุงหมักทรีทเมนต์นะครับอ บอกไม่มีเวลาคือก่อนที่คุณจะถูสบู่นะผมแนะนำให้สระผมให้เรียบร้อยแล้วก็หมักทรีทเมนต์หมักทรีทเมนต์ไป กว่าจะถูสบู่เสร็จก็ใช้เวลาประมาณห้านาทีนั่นแหละครับก็คือเวลาที่เรา เหมาะเจาะที่เราจะทิ้งทรีทเมนต์ไว้นะครับ อีกในอีกเรื่องหนึ่งคือว่า <coughs> การเลือกใช้แชมพูตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นยี่ห้อจำเป็นไหมว่าจะต้องเป็นยี่ห้อตัวนี้หรือว่ายี่ห้อตัวนี้นะครับหรือว่าจะเป็น Schwarzkopf หรือว่าจะเป็นแบรนด์ Redken อะไรต่างๆนานานะครับผมว่านะครับมันมันเป็นอ่า product ตัวเดียวกันแต่ว่าคนละแบรนด์เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับก็เลือกซื้อได้ตามที่ว่าใครสะดวกนะครับสะดวกที่จะใช้ยี่ห้อไหนหรือว่าแบรนด์ไหนนะครับเราสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านค้าออนไลน์นะครับที่ Lazada Shopee หรือว่าพิมพ์พิมพ์ใน Google เลยก็ได้นะครับว่าแชมพูม่วงนะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเต็มเลยทีเนี้ยหนูจะเลือกอย่างไรดีอะไรเงี้ยคือตรงเนี้ยมันมันใช้ได้ทุกยี่ห้อนะครับแต่ว่าวิธีการใช้จะต้องเอ่ออย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าจะต้องใช้แบบนี้แบบนี้นะครับไม่ใช่แบบเช้าไม่ใช่สระเช้าเย็นทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับมันจะทำให้ผมแห้งนะครับเพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านก็กลับมาถามว่าพี่หนูใช้แชมพูเนี้ยผมมันแห้งแต่สีมันโอเคแต่ผมมันแห้งบอกอ่าก็เลยถามว่าเราใช้ประมาณไหนก็คือบอกแน่หนูก็สระทุกหนูก็ใช้ทุกครั้งที่สระผมเฮ้ยบอกไม่ได้นะมันจะต้องเว้นนะครับเว้นแล้วก็มีการบำรุงด้วยในการสระผมเนี่ยจริงๆนะครับถ้าเกิดของมันดีคือของผลิตภัณฑ์ดีนะครับแต่ว่าเราใช้ไม่ถูกมันก็ไม่ดี เหรียญมีสองด้านนะครับ มีบวกแล้วก็มีลบนะครับ อย่าลืมนะครับ โอเค ถ้ายังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีใครสงสัยคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับคนอื่นนะครับ กับบุคคลในครอบครัวเพื่อนๆ หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
I'm more than less. I wanna see it. See.